ไปนะ อ่ะแม่ปุ้ยค่ะพูดถึงเรื่องราวดีๆของงานวันนี้ก่อนค่ะ
วันนี้ก็เป็นการ after party เนาะให้
หลังจากได้คนมงเนาะ
ใช่ก็เป็นประจำทุกปีปีนี้เนี่ยเราก็มาจัดกันที่เนี่ยที่
อืม
M Quartier เนี่ยนะคะ แล้วก็ให้แฟนๆได้ใกล้ชิดกับ top 5 ที่ฉันรักแต่ว่านางงามก็มาทุกคนเลย
เออ จังหวัดอื่นๆก็มาด้วย
อืม
มาเพราะทุกคนคือลูกของบ้าน TPN ค่ะ
อืมอ่ะแม่ปุ้ยค่ะพอหลังมงกลายเป็นว่าดราม่ามาทุกวันเลยโดย
อ่า
ไม่
เฉพาะคนมง
อ่า
มันมาตั้งแต่ก่
เออ
อนจะมงแล้วมา
อ่าก่อนจะมง
อ่า
ทุกวันไม่ได้หยุดก็เป็นธรรมดาค่ะ ก็ถือว่า
อืม
เวทีเราก็อยู่ในกระแสความสนใจเนาะมันก็ต้อง
อืม
อืม
มีดราม่าบ้างค่ะ
อืม
อืมเพราะว่าจดหมายน้อยจากที่แม่ปุ้ยอ่านไปก็ยังจะมี
ฉบับที่สองแม่ปุ้ยได้เห็น
ฉบับที่สองต่อมาอีก
จริง
หรือยังคะ
มีคนส่งมาให้ละแต่ขี้เกียจอ่านแล้วรู้สึกว่าคือง
เออ อืม
งงมากอ่านแล้วก็งงคือบางทีก็เข้าใจในโลกโซเชียลอ่ะบางคนก็นั่งอยู่กับตัวตนเนี้ยมันก็เขียนไปเรื่อยไปเจื่อยอะไรก็
อืม อืม
อืม
ไม่อย่าไปสนใจ
ถ้างั้นอยากให้แม่ปุ้ยยืนยันหน่อยว่าการที่แอนโทเนียได้มงครั้งนี้คือมันสมมงที่สุดแล้ว
แม่ปุ้ย
คือสมมงไม่สมมงอ่ะเรากล้าท้าคุณไปถามเลยว่ากรรมการของเราเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนั้นเต๋าทีวีพีกดใครป้าตือกดใคร
อืม
เซียงเพียวอิ้วกดใครเดอะมองกดใคร ก็บอกเลยไม่เคยพูดนะคะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยในรอบสุดท้ายเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเอกฉันท์มีอยู่2คนที่ไม่ได้กดให้แอนโทเนีย
อืม
ค่ะ
แม่ปุ้ยมาอีกหนึ่งเรื่องดราม่า
โอ้เราพูด จะชัดเลยว่ากรรมการในบรรดากรรมการทั้งหมดมีแค่สองคน
ใช่ ใช่ ใช่เรากล้าท้าเลยค่ะเพราะว่าของนี้มันปิดกันไม่ได้
ที่ไม่ได้
อืม
อืม
สมมุติว่าเราล็อกมงคิดเหรอคะว่าเอ๊ะฉันไม่ได้เลือกเอ๊ะฉันไม่ได้เลือกฉันกรรมการก็คุยกันค่ะ
อืม
อืม
หลังจากจบงานก็คุยกันว่าเลือกใครเลือกใครเลือกใครแล้วแต่ละคนเนี่ยเป็นระดับเจ้าของธุรกิจ
อืม
อืม
ร้อยล้านพันล้านเขาคงไม่มาเล่นกับเกมบ้าๆบอๆล็อกมงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เอาหรอกค่ะ
แม่ขอย้อนกลับไปนิดนึงในวันตัดสินเราเอาเซเลสเต้มาแล้วก็แอนชิลี
อืม
คือด้วยแฟนนางงามเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับแอนโทเนีย
ก็จะบอกให้ก็ถึงบอกไงว่าใครที่ปากแจ๋วเนี่ยแม่เชิญมาที่ออฟฟิศ
เออ
มาดูคะแนน
เออ
รอบห้องดำแอนชิลีให้
เออ
แอนโทเนียเนี่ย ตุ๊บ
อืม
เออ
แต่หลังจากที่เขาปลดล็อกแล้วนั่นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืม
prelim final
อืม
เราบอกกันแล้วว่า
นางอ่ะ
ไอ้พวกที่บอกว่าหน้างานไม่มีอยู่จริงปะโถเอ้ย เหลือ3คนเนี่ยมันใครก็ได้แล้ว
อืม
ที่คุณจะสามารถเข้าไปยืนอยู่กลางใจกรรมการได้
มันลำบากใจเราไหมแม่สามคนสุดท้ายปีนี้มันค่อนข้างที่จะแกร่งมาก
ลำบาก เรานั่งกันอยู่แม่นั่งกับคุณเฟรดแม่นั่งกับดร.ต้องนักภาษาศาสตร์หมด
อืม
แม่ถามเลยว่าอยู่เลือกใคร
อืม
เอาเฉพาะคำตอบ
อืม
performance มันไม่ต้องพูดแล้วล่ะ
อืม
อืม
ความสวยงามไม่ต้องพูดแล้ววีนาไม่สวยหรือสวยมาก เจสซี่โอสวยมาก เหลือว่าคุณเลือกใครนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ออกมาอย่างที่เห็นค่ะ
เวลามันค่อนข้างน้อยใช่ไหมแม่เพราะมันเหลือประมาณแค่2 เดือนมันก็ต้องบินไปประกวดจริงแล้ว
ใช่แล้วมันเหลือ2 เดือนเท่านั้น
ดังนั้นเราก็เลยต้องเลือกคนที่พร้อมที่สุด
ก็พร้อมจริงๆ3คนนี้ก็พร้อมหมดแหละแต่ว่าความพร้อมที่นอกเหนือนั้นก็คือเรื่องของการตอบคำถามเนื้อหาการตอบคำถามหรือการคลองสติใน moment ที่มันโอ้โหเรียกว่า
อืม
moment ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะเนาะ
อืม
ใช่ไหม
แม่ปุ้ยค่ะกับดราม่าที่เกิดขึ้นเรื่องการลงใน bio แล้วก็สัญญาของนางงาม อันนี้ยังไงคะแม่
ไบโอ
ที่แบบว่าขึ้นตำแหน่งใน IG อย่างเงี้ยค่ะ
ไอจี อ่ะขึ้นตำแหน่ง
ของน้องๆมีบางคนยังไม่ขึ้นอย่างเงี้ยแม่
ก็รอเขาสะดวกใจขึ้นหรือเขาอาจจะไม่ขึ้นแล้วก็รอสละตำแหน่งก็เรื่องของเขา เราถือว่าเราได้คนมงแล้วเราก็
อืม
I don't care
คุณแม่อันนี้ขอถามนิดนึงคือถ้าในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่คนมงถ้าเขาจะสละตำแหน่งแล้วเราแล
แม่ไม่ได้มีเราเขียนไว้ชัดเจนเป็นกฎระเบียบชัดเจนอ้ยู่
วเขาก็ยอมจ่ายค่าปรับเราโอเค
ก็ไม่มีไม่โอ้โหทำไมจะไม่โอเคไปเลยเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าถ้าใจไม่อยู่แล้ว
อืม อืม
หรือว่าไม่ยอมคือถ้าคิดว่าเกิดมาเพื่อเป็นหนึ่ง
อืม
เบอร์หนึ่งแล้วมันไม่ได้เบอร์หนึ่งเนี่ยก็ไม่เป็นไรไปเลย
อืม อืม
ค่ะ
แม่ปุ้ยการันตีได้ไหมว่าปีนี้จะไม่มีสละมงหรือว่ายังไงเอ่ย
แม่ก็ไม่ทราบเพราะเป็นเพิ่ง 2-3 วันยังไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่า
เดินสายขอบคุณสื่อ
ใช่เดินสายขอบคุณสื่อแต่ก็ดูจากแววเขาก็เดินสายขอบคุณสื่อกันดี
อืม
และโดยส่วนตัวแม่ปุ้ยก็เห็นว่าทั้งวีนาเจสซี่เขาน่ารักนารินน่ารัก เจ้านิชาก็ยิ่งไม่มีปัญหาใหญ่เลย
อืม
อืม
มันก็เลยไม่ตอบไม่ได้ไม่มีแววอ่ะ
อืมเพราะแฟนนางงามบางวันก็เหมือนแบบสงสัยไงแม่บางวันมาสี่
อืม บางวันก็ครบบางวันไม่ครบอย่าง
บางวัน
เขามาครบทุกวันแต่บางวันวีนาต้องไปถ่ายแบบกับวินเซนต์
เงี้ย
บาง
เจสซี่ต้องไปสัมภาษณ์ช่องนี้
อ่า
บางครั้งมันจะเป็นต้องแยกกันเพราะว่าแต่ละโอ้โหปีนี้เรายอมรับเลยว่า
อืม
PR เราทำงานเหนื่อยมากเพราะว่า ทุกสื่อ ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นสื่อบันเทิงสื่อนู่นนี่นั่นเนี่ยขอสัมภาษณ์เยอะมากเราก็ต้องมีการแตกตัวไป
อืม
ค่ะแต่ว่ายังไม่มีแววนะตอนนี้ไม่มีแววใครที่จะ
อืม
ไม่ อะไรล่ะไม่รับตำแหน่งต่อแต่ย้ำตรงนี้ว่าไม่ว่าอะไรเลยถ้าใจไม่มันไม่ได้อ่ะ
อืม
คือไม่ได้ค่ะ
อืม
เราเสียใจไหมแม่ถ้า
ไม่เสียเพราะว่าแม่ก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อเขาไม่ได้เบอร์หนึ่งเขาไม่อยากจะอยู่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
มันมีคนสลับ
อืม
เนี่ย
แม่ถามอีกหนึ่งเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะกับซีดีบึงกาฬแม่
อะไรนะ
ที่ที่บึงกาฬ
ซีดีบึงกาฬ
อ๋อซีดีบึงการเรื่องอื่นเขาก็ไม่มีอะไรเสียหายนะ
อ่า
มันก็มามีเรื่องบัตรที่เรารู้เนาะก็มีเรื่องบัตรที่ว่าเขารับจองกันแล้วก็
อืม
ไม่รู้ไปจองที่ท่าไหนคืออันนี้กองอ่ะพูดได้เลยว่าไม่เกี่ยวเพราะเราบอกแล้วว่าเราโซเอาคือโซเอา
อืม
คุณไปจองกับเขาแต่ว่าเราก็ช่วยเป็นตัวกลางหาทนายให้
อืม
ดำเนินการให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแม่แต่ค่ะแต่ล่าสุดก็คือทางซีดีบึงกาฬเขาได้มีการแคปแชทที่คุยกับทางทีม
ติดต่อเขาได้ยัง
TPN ออกมาในเรื่องของการจองบัตรอันนี้แม่
ก็ได้บัตรไปแล้วนี่ฮะ
อันนี้แม่ได้คุยกับทางคน
โอ้ยเอามาดูเขาซื้อบัตร8 ใบเขาได้ไปหมดแล้วแต่ day one
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการแคปเนี่ย มันแคปตลก
เออ
อืม
เอาน้องว่าไม่ตลกเหรอ
อืม
คือแคปมาไม่รู้มันแคปมาทำไมวะ
เออ
อืม
เขาก็บอกแล้วไงก็ได้แล้วไงบัตร
เออ
อ่ะ
แล้วคนที่จอง TPN ไม่มีแม้แต่รายเดียวที่มีปัญหาทุก
อืม
อืม
คนได้ตั๋วได้ดูหมดค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนี้แม่จะมีการช่วยเหลือคน
อ่ะ
ก็คง
ที่เขาแบบว่าไอ้นี่ยังไงบ้างคะ
ก็ต้องตามล่าคนนี้อ่ะให้เพราะว่าเราก็เตือนแล้วว่าอย่าไป
อืม
มันพูดยากอ่ะคุณไปจองตั๋วผีอ่ะ
อืมอืมอืม
เออทำไมไม่ official กับเรามัน
ใช่ก็เห็นใจนะแต่ว่า
อืม
ไปจองตั๋วผีอ่ะ
อืมอันนี้เราจะช่วยเหลือคนที่เสียหายยังไงได้บ้างแม่
ก็อย่างที่บอกอะค่ะก็ช่วยตามเชิญทนายมาให้ดำเนินคดีให้
อืมอืม อืม
ก็คงจะให้ช่วยนี้ช่วยได้แค่นี้จะไปช่วยคืนเงินมันก็ไม่เกี่ยวกับเรา
อืม
อืม
อ่ะแม่อีกหนึ่งเรื่องล่าสุดคว้าลิขสิทธิ์เวทีใหม่หรือเปล่าคะ
ล่าสุด เออ
ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ก็บอกตรงนี้นะคะดิฉันมีแต่ส้อมไม่มีช้อนค่ะ
โอ้ อ่ะ เออ
เออ
เรามีหลักฐาน paper ชัดเจนใช่ไหมคุณแม่
มีสิคะเพราะว่าเราทำสัญญาไปวันที่15พฤษภาคม
เออ
อืม
นานมากเลยนะ
เออ
จริงๆดีลกันมาตั้งนานแล้วเพราะว่าทางMiss Intercontinental เนี่ย ก็มีคนไทยติดต่อมาที่ดูแลงานให้กับทางกองเขาแล้วก็มีทางนู้นก็ส่งอีเมลมาว่าที่เขาสนใจอยากให้ TPN เนี่ย
อืม
ถือลิขสิทธิ์
ถือลิขสิทธิ์เพราะว่าลิขสิทธิ์ในเมืองไทยว่างอยู่
อืม
พูดแค่นี้เองไม่ได้ฝรั่งก็ไม่ซับซ้อนหรอก
เออ เออ
อืม
เราก็บอกว่าสนใจ
ก็สนใจก็ถามรายละเอียดว่า ถ้าอะไรยังไงก็ไม่ได้แพงอ่ะ
อืม
ไม่ได้แพงอะไรเลยก็เอาสิ
เออ
แม่ค่ะอย่างนี้การที่แม่ได้ลิขสิทธิ์มาแล้วแม่วางคนของเรา
โอ้
ก็วาง
ใครจะเป็นตัวแทน
ก็ตอนนี้ดูความเหมาะสมนะคะแต่คิดว่าทุกคนก็คงรู้แล้วนะคะนลินเขาอยากไปก็จะให้เขาไป
เออ
เขาก็เหมาะสมค่ะ
เออ
อืม
ค่ะ
แม่บอกว่า
เดี๋ยวก็ให้เขาไป train อีกนิดนึง
เออปีนี้แม่
ไม่ได้มีอันนี้อันเดียวค่ะยังได้อีกหลายอันค่ะ
เนี่ยปีก็เราจะถามว่าแม่เนี่ยเขาเคลมว่าแม่เป็นแบบ
เอออ่ะแม่บอกหน่อย
ผู้ทรงอิทธิพลในวงการนางงามนะ
เออ
เจ็ดเวทีนะเจ็ดเวที
เออ
ไม่เลยปวดรอสักครู่
เราถืออยู่อ่ะ
นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวพอเซ็นอะไรเสร็จเรียบร้อยจริงๆเซ็นหมดแล้วล่ะนะคะก็
เออ
หลายๆคนก็ทราบดีแล้วแหละ
อืม แต่โดยรวมแล้วทั้งหมด7เวทีจริงไหมแม่
แม่
7 เวทีมีอะไรไหมอ่ะ
อยู่อายุของเราเน็กยูนิเวิร์สก็ของเราเออเลยนะ
มี มีเออ ใช่เยอะไปหมด
เดี๋ยวนะถ้าอันนั้นก็คง7ละ
เออ
เอาคุณแม่แม่ปุ้ยลูกสาวเราอีกหนึ่งคน
เยอะไปหมด
top 12น้องก้องทองขอไปต่อ
อืม
กลองทองก็น่ารักมากโถเมื่อวานเนี่ยมานั่งรอแม่ปุ้ยที่ออฟฟิศ
อืม
น้องก็ติดสัญญา top 10น้องก็บอกคุณแม่
อืม
หนูอะอยากจะไปประกวด Miss Thailand World คุณแม่ว่ายังไง
อืม
Miss Thailand World กับเราก็เคารพนับถือกันคุณไบรอันเนี่ย ลุงไบรอันก็สนิทกันมากทานข้าวกันบ่อยมากเลยอะนะไม่ได้ทานเรื่องเกี่ยวกับเวทีนะเรื่องแวดวงธุรกิจอื่นเรื่องอะไรอื่นสนิทกัน
อืม
ไม่เป็นไรเลยแล้วบอกว่าไม่ต้องพูดเยอะงานฉันยุ่งจะไปก็ไปเลยรีบๆไปแล้วไปเอามงมา
เออ เออ
นางก็แบบบอกเอาให้ดีลูกไปตามความฝันความฝันตัวเรามีอะไรเราไปตามมา
เรา เออ
อืม
แค่นั้นเอง
เราสนับสนุนหมดเลยใช่ไหม
ใช่ สนับสนุนหมดคือแม่ปุ้ยคิดว่า ถ้าเด็กเขามีช่องทางอ่ะถ้าเรารักเด็กจริงแล้วเรารักในวงการนี้จริงอ่ะเราต้องสนับสนุนเขา
อืม
แค่นั้นเอง
จริงไหมคะเขาบอกว่าตั้งแต่แอนโทเนียโมคืองานเข้าเต็มไปหมดแล้วนะตอนนี้
โอ้โหถาม PR แล้วกันคือเยอะมากๆแต่ว่าเราต้องแบ่งภาระเพราะว่าต้องซ้อมหนักเรามีเวลา 2 เดือนที่จะไปเอลซัลวาดอร์
อืม ต้องเทรนด้วย อืม
lookbook ก็ยังไม่ได้ทำ portrait ยังไม่ได้ถ่ายทุกอย่างมันจะต้องโหมกระหน่ำหนักมากเพื่อให้ทันใน2เดือนไม่ถึงด้วย
อืม
แม่ปุ้ยจะเดินทางออกจากตั๋ว Turkish Airlines วันนี้พี่บอลลี่เพิ่งมา confirm เรียบร้อยละ
อืม
เมื่อไหร่ครับแม่
23 ตุลาเราจะบินออกจากเมืองไทย
เราจะมีการไปส่งที่สนามบินไหมครับ
ก็แน่นอนค่ะ
แต่เราก็จะจัดให้มันเป็นระเบียบที่ไม่ได้ไปวน
ใช่ โอ๊ยจัดยากมากเลยบอกแล้วไม่เคยฟังใครเลยฉันงงมาก
แม่มันมีอีกเรื่องพอแอนโทเนียโมไปแล้วอ่ะมันก็มีแฟนนางงามไปบอกว่า ไม่อยากให้ทีม TPN เข้าไปยุ่งกับเรื่องชุดราตรีแล้วที่แม่เข้าไปตอบกลับว่าอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่ทุกปีเราก็ไม่เคยยุ่ง
อืม
ไม่รู้กันเหรอว่านางงามทุกปีตั้งแต่อแมนด้าทีมเก่าเขาเป็นคนทำเพราะว่าเขารู้เรื่องราวของน้อง
อืม อ่า
แต่แน่นอนเราก็เป็นผู้รับรู้เราเห็นว่ามันดีโอเค
อืม
อ่า
คุณใส่แล้วคุณ
เราก็จะ
แม่ก็เห็นสวยทุกปีเนี่ยปีอแมนด้าไม่สวยหรอ ถูกไหมปีอแมนด้าสวยนะปีอนาเสือก็โอเคอ่ะก็ไม่เห็นไม่สวยเลย
อืม
อืม อ่ะ
คือบางทีคนก็ วิพากษ์วิจารณ์ไปแอนนาไปเนี่ยแอนนาเสือเนี่ย
เออ อืม
สับทุกวัน
อืม
อืม
lookbook กระฉูดต่างชาติช็อก
เออ อยากจะฝากบอกอะไรกับพวกพี่กระเทยทั้งหลายสุดท้ายในเรื่องดราม่าทุกๆเรื่อง
อ่ะ เออ
ก็บอกว่ารักนะแต่ว่าดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงลูก
เลยค่ะแม่
<chuckles>
ว่างๆก็โทรปรึกษาอย่าไปเครียดเครียดเดี๋ยวความดันขึ้นค่ะ
ไม่มีมิตรสอนอใช่ไหมแม่
ฮะโอ้ยอย่าไปสอนอเลยพอฉันจับไปหลายคนแล้วนะ
อ๋อ
เออ
แล้วพอจับไปเนี่ยเรื่องเดิมคือ
อืม
ลูกเอ๋ยค่ารถจะกลับยังไม่มีเลย
เอาแม่ลืมเลย น้องดอคือใครคะ
อะไร
เออเออ
เออ
เนี่ย
น้องดาวคือใครคะแม่
คำแปลก น้องดอก็คือหนึ่งในเคยทำเวทีเราเคยทำ
อืม
อืม
เวทีซูปราเคยทำเวทีมิสเอิร์ธแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำให้ใครทั้งนั้นเพราะนิสัยไม่
อืม อืม อืม
อืม
ดีไม่น่ารัก
อืม
ก็ไปเที่ยวปล่อยข่าวว่าเป็นคนเอาแอนโทเนียเนี่ย มาให้แม่โอ้ไม่แล้วเราก็เลยถามว่าทำไมไม่ทำให้แอนโทเนียล่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
แล้วก็ไปปล่อยข่าวว่าเราล็อกมงนู่นนี่นั่นเรื่อยอ่ะพูดไปเรื่อยเราก็เลยบอกเอ๊ะ
อย่างนี้ อืม
เผอิญปกติแม่จะไม่ค่อยเขียนแบบนี้เลยนะ
อืมอืมอืม
อืม
แต่ครั้งนี้ถ้าจะเอาเรื่องเนี่ยคนที่มาเล่าเกินกว่า3คนเนี่ยเขาพร้อมเป็นพยานในศาลนะ
แล้ว อืม
อืม
ใครจะกล้าเป็นพยานเท็จ
อืม
อืม
ติดคุกนะลูก
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเอาซะดอกหนึ่ง
อืม
อืมแล้วตอนนี้เขาหยุดไหมคะ
ว่า ไม่รู้หยุดไม่หยุดแต่ถ้าเข้าหูฉันเมื่อไหร่ฉันก็ล่อละ
อ่าโอเค
อ่ะแม่ปุ้ยอีกหนึ่งเรื่องมันกลายเป็นไวรัลเลยแล้วหลายคนก็บอกว่าอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคนปีหน้าที่จะมาประกวดต้องไปเปลี่ยนชื่อให้ชื่อแอนด้วยไหมแม่ <chuckles>
แอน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 อะไรเงี้ย มันไม่เกี่ยวเพราะเอิญเนี่ยชื่อแอนเป็นชื่อยอดนิยมหนูแอนป่ะ
<laughs> ถ้าหนูแอนหนูเตรียมลงเลยนะ
หนูต้องแอนแล้วหนูต้องไปเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็น ชื่อยอดนิยม
อืม
ก็อย่าไปคิดอะไรเลยค่ะ แอนนาเสือ แอนชิลีอแมนด้าก็ไม่แอนเห็นไหม
อ่า
ปีหน้ามาเหอะ กุ้งก๋อยอะไรมาได้แล้วนะอย่าไปแอนเลยปวดหัว
ต่อไปจะเป็นงานประกวดอะไรคะฝากนิดนึง UAU ใช่ไหม
ก็ UIU เตรียมรอนะคะ เดี๋ยวกำลังวางแผนว่าจะไปลงล็อกที่เดือนไหนยังไง
อืม
มีแน่นอนและสนุกแน่นอนค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะแม่ขออินเสิร์ต